สิบนิ้วน้อมขอประนมลงก้มกราบ สีโรราบกราบลงตรงหน้าท่าน แม้เสียงนี้ที่ดังควงอังคารโปรดประทานโทสาได้ปราณี พี่น้องครับ คืนนี้กับผมและคณะเดินทางมาเยี่ยมเยียนถึงหัวบันไดบ้าน ถึงอาจารย์หนังตะลุงอาจารย์เพลงออก ถึงท่านจะล่วงลับดับชีวิตไปแล้ว แก้วบุญบารมีความดีของ กำนันล่องทรงจิตหรือหนังล่อง จงปกปักรักษามิตรรักนักชมลูกๆหลานๆและตลอดตัวกับผมด้วย ที่ได้รับการถ่ายทอด แนะนำว่าเพลงกระบอกในงานศพ หรือหนัง ขึ้นโรงหนังตะลุงคนแรก คืนนี้นิมิตหมาย ของน้องวุฒิ ผู้ที่มีหน้าที่ตำแหน่งได้เป็นทนาย รู้สึกว่า ครูมดครูหมอของพ่อนะ ว่าเวไม่มีผู้ที่รับรอง รับผิดชอบ ลูกก็ได้จัดสรรตามนำหน้าที่สั่งรูปหนังตะลุง รูปตลก ครบเครื่องในการแสดงหนังตะลุง เพื่อปรากฏการไว้บนบ้าน ให้พ่อได้รับรู้ว่า ลูกยังเป็นแก้วตาดวงใจของพ่อ และพ่อก็ยังเป็นแก้วตาดวงใจของลูกพี่น้องครับ จิตรกรชายอารมณ์ผสมสีนักดนตรีชายอารมณ์ผสมเสียง กระผมผู้ภาคชายอารมณ์ผสมสำเนียงท่านเป็นผู้อยู่เคียงคอยดูชม ขวัญกำลังใจคืนนี้ก็รู้สึกว่าพบรุ่นลูกๆหลายคนที่เดินทางจากท่าศาลามั่งจังหวัดตรังมั่งอำเภอทุ่งใหญ่มั่ง เพื่อมาให้แรงใจกับ หนังตะลุงรุ่นเก่าเหมือนนั่งรถแก่ แต่พี่น้องครับ มิตรชัยผมก็ ชอบร้องกับร้องกลอนมาตั้งแต่เด็กเลยทิ้งไม่ได้ หนังก็ไม่แก่เท่าไรแล้วครับเกือบจะแปดสิบปีแล้วเจ็ดสิบเจ็ด แต่อยากจะมอบความบันเทิงมอบความสุขให้มิตรรักนักชม ฉากแรกของนิยายก็จะนำท่านผู้ชมมาพบกับภายในนครนครหนึ่ง นครนี้ศรีพิรมประเทศ กษัตริย์เทพทัวทองและพระนางเจ้าสิบสองราศี ผู้เป็นประมุขที่นี่ เมื่อพระองค์ทั้งสองท่านทรงราชาภิเษกก็มีมงกุฎราชกุมารพระองค์หนึ่ง ให้นำเจ้าฟ้าชายจรัญ ลูกคนเดียวของพ่อลูกคนเดียวของแม่ เฉลียวฉลาดทุกสิ่งทุกอย่าง พ่ออยากให้พบปะประชาชน เยี่ยมเยียนสารทุกข์สุขดิบหัวทุกหัวบันไดบ้าน ไปพบกับสาวบ้านนอกคนหนึ่ง ผู้ที่เพียบพร้อมกุลสตรี มีเสน่ห์ปลายจวัก พี่น้องครับ เมื่อสอนรักปักใจทั้งสองฝ่ายก็เกิด คุ้นเคยและหวังรัก ได้เสีย เดี๋ยวนี้สิ่งที่ตามมาก็คือลูก แต่ผู้เป็นพ่อนั่นนะยอมรับในการเป็นผีสะพ้ายไม่ได้ คิดว่าความจนมันเป็นอุปสรรคลูกสะพ้ายไม่มีการศึกษา จะเป็นราชินีแห่งเมืองนี้มันไม่ได้ แต่ผู้เป็นแม่นั่นนะ คิดว่าเรื่องบุพเพสันนิวาส ฉากแรกของน้ำใจพระราชาน้ำตาคนยาก พระองค์จะมีอะไรมาปรารภหรือปรึกษาหารือ ในช่วงของวันนี้ก็หาความเข้าใจจากผมและคณะต่อไปครับ อ๋อนิทานนั่งมันยังมี นิทานนึงยังมีสถานีหนึ่ง กว้างใหญ่โตลาลึกคงคึกคึงเปรียบประหนึ่งจันนุสิต ของตาวิสโร จักรพรรดิชัดเพชรเฉลิมพบที่ลกลบเรื่องใหม่ วิเศษโส ขอบเขตขั้นสันสสีมาจดสาคาโรกว้างใหญ่โตมาแต่ฉัน บัมพชน ยอดปราสาทสูงเยี่ยมขึ้นเทียมเมตร อดิเรกพรางควา เวหา จักรพรรดิชัดทองข้องปวงชนผู้เลิศล้นลือลัง เสียและรวยปัญญา พรหมไปรวยราชินีสิริโชมมาประโลมลวงเล กับแม่ยศเสน่หา มู่นี้เธอสาวกรมระทมราโดยเหตุว่าลูกชาย ได้จากเบย รักสาวแกลมเกลือนเดือนบ้านนอกลายไม่ออกจากวัง แต่จิตเธอยังสงสัย แสงทองสองควานภาลัยนังปลาไฟมัทุรสบทนิทาน เออราศี หมู่นี้ทำไมหน้าตาเธอโศกเศร้าหงอย ดูเหมือนเธอจะอมทุกข์ไว้สักอย่างหนึ่ง ก็มีอยู่บ้างที่เพคะ บ้านล้อมด้วยรั้วครอบครัวล้อมด้วยใจ เรามีลูกชายคนเดียวเท่านั้น แต่พระองค์ท่านทำอะไร ขาดความยั้งคิด ขาดความยั้งคิดอะไร ที่ลูกเราไปพบกับสาวบ้านนอก ไร้การศึกษาก็จริงอยู่แต่เขาเป็นสกุลสตรีที่เพียบพร้อมมีคุณธรรมศีลธรรม มีเสน่ห์ปลายจวัก ผู้ชายกว่าจะรักผู้หญิงสักคนหนึ่ง ก็จะต้องดูความละเอียดอ่อนความเรียบร้อยของผู้หญิง ที่เขาบอกว่าซื้อวัวดูหางซื้อนางดูแม่เขาไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีการศึกษาก็จริงอยู่แต่พี่น้องชนในชนบทแห่งนั้นพยายามยกย่อง การที่พระองค์ท่านตัดขาดจากความเป็นลูกเป็นพ่อเนี่ย มันไม่ถูกต้อง มันไม่ถูกต้องยังไง คนที่จะมาเป็นผู้นำของประเทศนั่นนะ อย่างน้อยๆจะต้องปริญญาตรี เพราะการทำงานเดี๋ยวนี้โลกมันกำลังหมุนเวียน ยุคคอมพิวเตอร์ รวดเร็วเหมือนติดปีกบิน ถ้าเราผู้หญิงไม่มีความรู้ไม่มีการศึกษา มาว่ากิจการบ้านเราเมืองเราเดี๋ยวนี้การศึกษาก็ศึกษานอกโลกกันได้ เรียนที่บ้านก็ไปสอบที่โรงเรียนได้รับปริญญากันเยอะ ทูลกระหม่อมคิดหรือว่าการศึกษาทำให้คนดีขึ้น บางคนศึกษามากก็เปรตมากก็ยังมีอยู่เยอะ คนเราที่ดีมันไม่ได้ดีอยู่ที่การศึกษาหรอกครับ มันดีอยู่ที่การกระทำดีอยู่ที่การประพฤติ ใช่ นั้นเป็นส่วนถูกของเธอแต่ฉันเองยอมรับไม่ได้ ทุกวินาทีฉันคิดอยู่ ว่าทำไมจะต้องแตกแยกดวงเรือนและจรัญ จะเป็นลูกสะใภ้ไม่ได้ เป็นได้หรือไม่ได้เดี๋ยวนี้เขามีลูกลืมตาดูได้ ทูลกระหม่อมเกลียดลูกแต่ไม่สงสารหลานเลยคะ ฉันสงสารหลานลูกเขาแต่หลานเรา แต่เมื่อมีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งว่า ดวงเดือนนั่นน่ะ ฉันรังเกียจที่เธอไม่มีสกุลรุนชาติไร้การศึกษา ทูลกระหม่อมปีครับ โบราณก็กล่าวว่าผูกเรือนตามใจผู้อยู่ผูกอู่ต้องตามใจผู้นอนคนเรามันหนีกฎธรรมชาติมันไม่ได้ ดูที่ลูกหลาน ของท่านกำนันโล่ง เขาเดินตามรีดขีดตามรอยตั้งแต่คนพี่ต่อต่อมาถึงคุณน้องเป็นพี่ก็เป็นพี่ถึงที่สุดน้องมีกิจกรรมก็มาร่วมด้วย ลูกของท่านกำนันโล่งนั่นนะ หลานเป็นถึงนายตำรวจลูกสาวเป็นถึงปลัด อำเภอ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยครับ มันไม่ได้มีชาติชั้นวรรณะ การศึกษามันทำให้คนดีขึ้นก็จริงอยู่แต่บางคนศึกษามากยิ่งเกรดมากเดี๋ยวนี้บ้านเมืองที่ล่มจมก็ เพราะการศึกษาเพราะนักการเมือง ไอ้นั้นมันเรื่องของเธอแต่ฉันคิดแต่เรื่องลูก เมื่อพูดกับเธอไม่ตกลง ฉันไม่ตกลงค่ะการแยกลูกเพราะสงสารลูก คนบ้านนอกคอกนาเขาก็มีหัวใจเหมือนกับคนในกรุงในใน บ้านในเมืองนี่แหละครับเออในพูน กราบพระไม่บังคมเจ้าค่ะ แกเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือไม่เป็นไหนเป็นจักยี่นี่ เพราะมันเจอปูนเมียนเจอยัย ตั้งแต่เจ้ามันเหยียกลมงัวหัวยัยปูน ยัยอยู่แก่ปุ้มในแต่ปูนอยู่แก่เมียรู้ นี่มันพอเหยียกปุ้มมันอีถูดาปะปังใจหันได้ไม่ตรงกราบพระเจ้าค่ะรับโดยกล่าวรับโดยกระหม่อม วันนี้แกเดินทางไปยังบ้านของนายจรัญนางเดือน ให้จรัญ เข้ามาเฝ้าเป็นการด่วนฉันมีกิจที่จะธุระปรึกษากับเธอห้ามนำลูกและเมียติดตัวมาด้วยพระเจ้าก็กราบถวายบังคมลา พระจอมภพของพระรบกับราชินี พระจอมภพปรารภกับราชินีนำเทวีมาพัก เฮียงสถาน นายพูนรับคำเศร้า รับใช้กล่าวแล้วไม่นานมุงยังบ้านกระท่อมไร นายจรัญ นายจรัญ
อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจะหนีเนื้อมาเบื่อต้องทนทำนาจึงจากมาไม่สนใจ ใคร จะเตือนเหมือนทำอยู่อยู่ ตามัว มืดมองไม่เห็นใคร สุดท้ายเลยต้องเจ็บหมู่กรุงเทพฟ้าใส แสงไฟสว่างแต่หนทางยังมืดมน เจอแต่คนรวยรวยหน้าตาสวยมากมี แต่คนใจดีๆไม่เห็นมีเลยสักคน เจอ ที่ไรเห็นมีแต่แค่ เสียแท้ หรือไทยเราเหลือทนต้องยอมพิการแลกกับความจนฉันจึงมองมนก็เพราะคนกรุงเทพหลวง
กระท่อมน้อยปลายนาหลังคามุงจาก ถึงจะเป็นกระท่อมหลังเล็กๆแต่ ให้ความสุขทุกคนในครอบครัวนี้จรัญ ลูกคนเดียวของพ่อแม่ เยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนภายในนคร ศรีภิรมย์ มาพบกับดวงเดือนแม่สาวคนยาก เดือนมีนิสัยน่ารัก สมสกุลสตรี พี่น้องครับ ชายหนุ่มหญิงสาว เมื่อดวงชะตามันตรงกันอะไรจะเกิดขึ้น ที่จะนอกเหนือความรัก ความรักไม่มีชาติไม่มีชั้นไม่มีวรรณะ จะรันออกจากวัง โดยที่พ่อแม่ แม่ยินดีด้วยแต่พ่อไม่ตกลงโอเค อยู่กับดวงเดือนประมาณสองปีจะมีทารก ลืมตาดูโลก ชื่อว่าเด็กแดง มีบุคคลใกล้เคียงมีนายนุ้ยนายเท่ง ช่วยทำมาหากินปลูกผักหักหญ้าตามภาษาคนชนบท วันนี้ก็จะมีเรื่องเรื่องอะไรปรึกษาหรือก็หาความเข้าใจจากนิยายต่อไปครับ
เจอแต่คนรวยรวยหน้าตาสวยมากมี แต่คนใจดีๆไม่เห็นมีเลยสักคน เจอ ที่ไรเห็นมีแต่แค่ เสียแทนหรือไทยเราเหลือทนต้องยอมพลีกายแลกกับความจน ฉันจึงมองมนก็เพราะคนกรุงเทพหลวง
ว่าพี่แกก็ก็เกินน้องเดินหน้าเดินไม่รอด พี่แกก็ก็เกินเดินไม่รอดจากข้อกอดไม่แรมลำ ไปข้าง